สวัสดีค่ะ EP นี้เราจะเดินทางกันจากท่าเรือแหลมกรวดนะคะ ไปสู่เกาะจำโดยเรือของรีสอร์ทเองนะคะ เราจะชมบรรยากาศระหว่างทางเลยค่ะ ระหว่างทางจากท่าเรือแหลมกรวดเนี่ยค่ะ ไปสู่ เกาะจำไปลงที่หน้าหาดของเกาะจำดีไลท์บีชนะคะ บรรยากาศจะสวยงามขนาดไหนเราชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราเข้าเขตของเกาะจำแล้วนะคะ ที่เห็นนี้คือบ้านของชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนเกาะจำนะคะ ตรงนี้มีทั้งบ้านของชาวบ้านเอง บ้านของชาวบ้านที่ทำประมง แล้วก็มีร้านอาหารที่ยื่นออกมาทะเลตรงนี้ด้วยนะคะ อาหารอร่อยๆก็มีเยอะแยะสำหรับตรงนี้สดๆใหม่ๆเลย ขึ้นมาจากทะเลเลยนะคะ อยากให้ทุกท่านสังเกตดูนะคะ น้ำทะเลกับท้องฟ้าเหมือนจะเป็นสีเดียวกันเลย ด้วยความใสของน้ำทะเลนะคะ กระทบกับแสงแดดทำให้ดูเป็นสีฟ้าครามเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงหน้ารีสอร์ทของเกาะจำดีไลท์บีชแล้วค่ะ นั่นน่ะไกลๆที่พวกเราเห็นกันนะคะ หลังคาเขียวๆไกลๆนั่นค่ะ นั่นคือเกาะจำดีไลท์บีชเลยนะคะ เดี๋ยวเรือจะไปลงที่หน้าหาดจะไปจอดตรงหน้าหาดของเกาะจำดีไลท์บีชเลยนะคะ เรือเริ่มชะลอความเร็วแล้วนะคะ เพื่อเลี้ยวเข้าไปจอดที่หน้าหาดของเกาะจำดีไลท์บีชค่ะ ทุกท่านเห็นน้ำทะเลไหมคะ สีจะใสมากนะคะ นี่คือน้ำทะเลที่อยู่หน้าหาดของเกาะจำดีไลท์บีชค่ะ ตอนนี้เรือเลี้ยวเข้าไปสู่ ท่าหน้าหาดของเกาะจำดีไลท์บีชนะคะ หลังคาสีเขียวอันนี้คือเกาะจำดีไลท์บีชของเราค่ะ โอเค ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วถึงหน้าหาดของเกาะจำดีไลท์บีชนะคะ น้ำทะเลก็ยังคงใสสวยเหมือนทุกๆวันค่ะ เราเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวสักครู่จอดเรือแล้วก็ผูกเรือเรียบร้อย สู่ขออนุญาตลงจากเรือก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงหน้าหาดบนฝั่งของเกาะจำดีไลท์บีชเลยนะคะ สักครู่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้สู่ถึงที่โต๊ะหน้ารีสอร์ทของเราแล้วนะคะเกาะจำดีไลท์บีชค่ะ เดี๋ยวสู่ขออนุญาตเข้าไปในรีสอร์ทก่อนนะคะ แล้วก็เจอกัน EP หน้า EP หน้าสุจะให้ไปดูห้องแต่ละประเภทของเราเปิดประตูเข้าไปดูในห้องเลยนะคะ ว่าแต่ละห้องของเรามีการจัด layout ของห้องเป็นแบบไหนลักษณะของภายในห้องเป็นยังไงนะคะ แล้วเจอกัน EP หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ